นายสุภกฤต ปิติศรีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีน้อย วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา
บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง
ศิษย์
โรงเรียนบ้านขุนสมุทร
จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้
รับตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ ณโรงเรียนวัดหนองปรือ
จึงทำให้ศิษย์มี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวง
รับตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ที่รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่ง
รับตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีน้อย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
มือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก
รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสะบัดจาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ
ปัจจุบันรับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีน้อย
ผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดี
ความภาคภูมิใจในการรับราชการ มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู เริ่มต้นที่โรงเรียนกันดาร ได้ทำงานด้วยความมุ่งมั่น และเต็มที่กับงานมาตลอด สี่สิบ ปี
ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ครูพละ ทำอะไร ทำจริง